เรื่องเล่าขานนิทานไทย เด็กชายกับภูตไพรขี้อาย ตอนที่ 3 พันธมิตรแห่งพงไพร
ออกมาเดี๋ยวนี้นะ นั่นเสียงใคร
เสียงตะคอกกล้าวของนายทุนวิชัยดังสะท้อนไปทั่วโถงถ้ำ แสงจากตะเกียงของหัวหน้าคนงานสาดส่องมายังโขดหินที่กล้ากับพฤกษาซ่อนตัวอยู่ หัวใจของกล้าเต้นระส่ำแทบจะทะลุออกมานอกอก
หนีเร็วกล้า
พฤกษากระซิบเสียงเครียด นางคว้ามือกล้าแล้วดึงให้วิ่งลึกเข้าไปในเงามืดอีกด้านของถ้ำทันที อาศัยความคุ้นเคยกับเส้นทางหลืบหินที่ซับซ้อน นางพากล้าวิ่งลัดเลาะไปตามซอก ซอกที่มืดมิด เสียงฝีเท้าและเสียงสบถของนายทุนกับลูกน้องไล่ตามมาติดๆ
กล้า ทางนี้ ตามมาเร็ว
พฤกษาร้องบอก ดึงให้กล้ามุดผ่านช่องหินแคบๆที่ซ่อนอยู่หลังม่านน้ำตกเล็กๆ ที่ไหลมาจากผนังถ้ำ พวกเขาทะลุออกมาอีกฟากหนึ่งของถ้ำ ซึ่งเป็นทางลาดชันที่มุ่งหน้าเข้าสู่พื้นดินด้านนอก
พวกมันหนีไปทางโน้นแล้ว ตามไปสิฟะ
เสียงนายทุนวิชัยยังคงไล่หลังมา กล้ากับพฤกษาไม่คิดชีวิต วิ่งสุดฝีเท้าฝ่าความมืดออกไป จนถึงปากถ้ำอีกด้านที่ซ่อนตัวอยู่หลังพงไม้หนาทึบ ทั้งสองหอบหายใจอย่างหนัก มองหน้ากันด้วยความตื่นตระหนก เจ้าแก้วในย่ามของกล้าก็ตัวสั่นงักงนไม่แพ้กัน
เกือบไปแล้วสิ พฤกษา
กล้าพึมพำรู้สึกว่าขาทั้งสองข้างสั่นเทา
พวกเขารู้เรื่องน้ำพุแล้ว
พฤกษาพูดเสียงแผ่ว ใบหน้าเต็มไปด้วยความหวาดวิตก
ถ้าพวกเขากลับมาพร้อมกับเครื่องมือ ป่าของเราต้องจบแน่
พฤกษา ข้าว่าเราต้องรีบเอาเรื่องนี้ไปบอกทุกคน
กล้าตัดสินใจโดยทันที
ต้องบอกชาวบ้านให้รู้ความจริงเรื่องนี้
แต่การบอกความจริงไม่ใช่เรื่องง่ายอย่างที่คิด เมื่อกล้ากลับถึงบ้านแล้วพยายามเล่าเรื่องที่เขาไปเจอในถ้ำให้นงนุชฟัง แม่ของเขาก็ไม่เชื่อแม้แต่น้อย
ไอ้กล้า นี่แกจะบ้าไปแล้วเหรอ
นงนุชตวาดเสียงดังกว่าทุกครั้ง
ไหนจะเรื่องภูตภัยบ้าบออะไรนั่น ไหนจะเรื่องถ้ำ เรื่องน้ำพุประหลาด แกแต่งเรื่องไปถึงไหนกัน เลิกเพ้อเจ้อได้แล้วไอ้กล้า ไปดูแลพ่อของแกนั่นไป
นางปัดมือไล่อย่างไม่ไยดี
ตอนนี้ สิ่งเดียวที่ฉันสนใจ คือเงินค่าจ้างจากคุณวิชัยเท่านั้น เงิน ที่จะเอาไปรักษาพ่อแกให้หายไงล่ะไอ้กล้า
กล้าเถียงไม่ออก เขามองหน้าแม่ที่เต็มไปด้วยกับความหวังในโครงการจอมปลอมของนายทุน แล้วมองไปยังพ่อที่นอนซมอยู่บนแคร่ อาการของพ่อดูเหมือนจะทรุดตัวลงกว่าเดิม ใบหน้าซีดเซียว หายใจแผ่วเบา ความรู้สึกผิด และความโกรธ ตีรวนอยู่ในอก เด็กชายกำหมัดแน่น รู้สึกไร้ค่าและหมดหนทาง
อย่าคุณท้อสิกล้า
เอกเพื่อนสนิทคนเดียวที่รับฟังเขา ยื่นแก้วน้ำเย็นๆมาให้ หลังจากกล้าเล่าเรื่องทั้งหมดให้ฟังใต้ถุนบ้านของเอก
ถึงแม่แกจะไม่เชื่อ แต่ข้าเชื่อนะ ยายปราณียังไงล่ะ ข้าว่า ยายต้องเชื่อเราแน่ๆเลย
คำพูดของเอกทำให้กล้ามีความหวังขึ้นมาบ้าง ทั้งสองรีบพากันไปยังบ้านของยายปราณีทันที ยายปราณี นั่งฟังเรื่องราวทั้งหมด ด้วยสีหน้าที่สงบนิ่ง แต่แววตาเต็มไปด้วยความกังวล เมื่อกล้า เล่าจนจบ ยายถอนหายใจยาว
เป็นอย่าง ที่ยายสังหรณ์ใจ ไม่มีผิดเลย กล้าเอ้ย
ยายปราณีพึมพำ
ไอ้นายทุนวิชัยนั่น มันไม่ใช่คนธรรมดาแน่ๆ
ยายหมายความว่ายังไงครับ ผมไม่เข้าใจเลย
กล้าถามอย่างไม่เข้าใจ
ป่าฮักดงของเรานี่นะ มันมีประวัติศาสตร์ ยาวนาน กว่าที่คนสมัยนี้จะรู้
ยายปราณีเริ่มเล่า
สมัยโบราณ นานโพ้น ดินแดนแถบนี้ เคยเป็นสมรภูมิรบ ระหว่าง บรรพบุรุษของเรา กับอสูรร้ายตนหนึ่ง นามของมัน มีนามว่า กุมภกัน
กล้ากับอีกตาโต
กุมกัน กุมกันงั้นเหรอ ยาย
ใช่ มันเป็นอสูรที่ทรงพลังละโมบโลภมาก มันต้องการครอบครองพลังวิเศษของป่าฮักดง โดยเฉพาะพลังจากน้ำพุแห่งชีวิต เพื่อยึดครองโลกมนุษย์
ยายเล่าต่อ น้ำเสียงของยายปราณีฟังดูจริงจัง
บรรพบุรุษของเราที่เคยเป็นผู้พิทักษ์ป่าในสมัยนั้น ต้องต่อสู้อย่างยากลำบาก จนในที่สุดก็สามารถสะกดกุมภกันไว้ได้ด้วยพิธีกรรมโบราณ แต่ก็ไม่สามารถทำลายมันได้อย่างสมบูรณ์
แล้วมันเกี่ยวอะไรกับนายทุนวิชัยเหรอครับยาย
อีกถามต่อด้วยความสงสัย
ยายสังหรณ์มาเงาดำที่กล้าเห็นในป่ากับนายทุนวิชัยอาจจะเป็นสิ่งเดียวกันก็ได้
ยายปราณีพูดเสียงเบา
บางทีกุมภกันมันอาจจะหาทางหลุดจากการจองจำแล้วกลับมาในร่างของมนุษย์เพื่อทำตามแผนเดิมของมันให้สำเร็จ
กล้าขนลุกซู่ เขานึกถึงเงาดำน่าสะพรึงกลัวที่เห็นในป่า และรู้สึกถึงความชั่วช้าที่แผ่ออกมา มันอาจจะเป็นเรื่องจริงก็ได้
แล้วเราจะทำยังไงกันดีครับยาย
กล้าถามเสียงสั่น
เรื่องนี้มันใหญ่เกินกำลังเด็กน้อยอย่างพวกเจ้าและคนแก่ๆอย่างยายแล้วกล้าเอ้ย
ยายปราณีตอบ
แต่ก็ใช่ว่าจะไม่มีหนทางเสียทีเดียว พวกเจ้าต้องไปหาจันดิน
จันดิน ใครกันเหรอยาย
กล้าทวนคำของยายปราณี
ใช่ จันดิน เขาคือภูตภัยอาวุโสที่สุดในป่าแห่งนี้ เป็นผู้ที่รู้แจ้งในอดีต ปัจจุบัน และอนาคตของป่าฮักดง มีเพียงจันดินเท่านั้น ที่จะบอกได้ว่าเราควรจะรับมือกับภัยครั้งนี้อย่างไร
ยายปราณีบอก
พฤกษา เพื่อนของเจ้าต้องรู้จักเขาแน่ ให้พฤกษาพาพวกเจ้าไปนะ
กล้ากับเอกมองหน้ากัน ก่อนจะพยักหน้ารับคำ พวกเขารู้แล้วว่าต้องทำอะไรต่อ เมื่อกล้ากลับเข้าไปในป่าหาพฤกษา และเล่าเรื่องที่ได้ฟังจากยายปราณี พฤกษาก็มีสีหน้าตื่นตระหนกยิ่งกว่าเดิม
ท่านจันดิน
พฤกษาพึมพำ
ข้าไม่กล้าไปรบกวนท่านหรอก ท่านจำศีลอยู่ ไม่ค่อยปรากฏตัว ให้ใครเห็นได้ง่ายๆเลยนะ
แต่ยายปราณีบอกว่ามีแต่ท่านจันดินเท่านั้นนะ ที่จะช่วยเราได้พฤกษา
กล้าพยายามเกลี้ยกล่อม
ตอนนี้เราไม่มีทางเลือกอื่นเลยจริงๆ
พฤกษาลังเลอยู่ครู่ใหญ่ แต่นางก็รู้ดีว่าสถานการณ์เลวร้ายแค่ไหน แต่ในที่สุดนางก็พยักหน้าลง
ก็ได้ ข้าจะพาพวกเจ้าไป แต่ว่าก็ไม่รับรองนะ ว่าท่านจะยอมพบพวกเจ้าหรือเปล่า
พฤกษาพากล้าและเอกที่ตามมาสมทบที่หลัง เดินลึกเข้าไปในสวนที่เก่าแก่ที่สุดของป่าฮักดุง ที่ซึ่งต้นไม้แต่ละต้นใหญ่โตมหึมา ราวกับยักษ์หลับใหล บรรยากาศโดยรอบเงียบสงัดและดูขรึมขลังอย่างน่าประหลาดใจ จนกระทั่งมาถึงใต้ต้นไม้ที่ใหญ่ที่สุดต้นหนึ่ง ลำต้นของมัน ใหญ่ขนาด10 คนโอบ แผ่กิ่งก้านสาขา ราวกับรากไม้ขนาดยักษ์ชี้ขึ้นฟ้า เปลือกไม้หนาเป็นร่องลึก ดูเก่าแก่และผ่านกาลเวลามานานนับพันปี พฤกษานั่งลงคุกเข่า พนมมือขึ้นเหนือหัว แล้วสวดภาวนาด้วยภาษาโบราณ ที่กล้ากับอีกฟังไม่ออก เสียงสวดของนาง แผ่วเบา แต่กังวานไปทั่วสารทิศ ผ่านไปครู่ใหญ่ ไม่มีอะไรเกิดขึ้น เอก เริ่มกระสับกระส่าย แต่กล้า ส่งสัญญาณให้เพื่อน รออย่างอดทน ทันใดนั้นเปลือกไม้หนาตรงหน้าพวกเขา ก็ค่อยๆขยับ เผยให้เห็นใบหน้าชราที่เกิดจากการก่อตัวของเปลือกไม้และมอส ดวงตาสีอำพันลึกซึ้งค่อยๆเปิดขึ้น จ้องมองมายังพวกเขาอย่างสงบนิ่ง
มีเหตุอันใด เหล่าผู้มาเยือนตัวน้อย จึงได้ปลุกข้า จากการจำศีล
เสียงทุ้มกังวานดังออกมาจากร่างต้นไม้โบราณนั้น เสียงนั้นฟังดูเก่าแก่และทรงพลังอย่างน่าเกรงขาม
ท่านจันดินเจ้าขา ข้าพฤกษา ขอโทษที่มารบกวนเจ้าค่ะ
พฤกษา พูดเสียงสั่น แต่พยายามรวบรวมความกล้า
แต่ว่า ป่าของเรากำลังตกอยู่ในอันตราย กุมภัณฑ์เหมือนว่ามันจะกลับมาแล้วเจ้าค่ะ ท่านจันดิน
ดวงตาสีอำพันของจันดินหรี่ลงเล็กน้อย
ข้ารู้ ข้า สัมผัสได้ถึง พลังอันชั่วร้าย ที่คืบคลานเข้ามา นานพอสมควรแล้วแหละ
ท่านมองไปยังกล้าและอีก
และข้า ก็รู้ด้วยซ้ำ ว่า ชะตากรรมของป่านี้ ผูกพันอยู่กับพวกเจ้า โดยเฉพาะเจ้า เด็กชาย ผู้มีสายเลือดแห่งผู้พิทักษ์
ท่านจันดินมองตรงมาที่กล้า กล้าสะดุ้งเล็กน้อย รู้สึกเหมือนถูกมองทะลุไปถึงข้างใน
ท่านรู้เรื่องผมด้วยเหรอครับ
ข้า รู้ในสิ่งที่ควรรู้
จันดินตอบ
กุมภัณฑ์ มันฉลาด มีพลังมากขึ้น กว่าแต่ก่อน การจะรับมือมันนั้น ไม่ใช่เรื่องง่ายเลย
เออแล้วแบบนี้ เราต้องทำยังไงกันครับท่าน
อีกถามขึ้นบ้าง
สิ่งเดียว ที่จะหยุดกุมภัณฑ์ได้ คือแก้วโลมา
จันดินกล่าว
ฮะ แก้วโลมา
ทั้งสามทวนพร้อมกัน
มันคือ อัญมณีศักดิ์สิทธิ์ ที่เกิดจากแสงจันทร์ ในคืนที่บรรพบุรุษของพวกเจ้า เอาชนะกุมกันได้
จันดินอธิบาย
พลังของมัน สามารถ ผนึกกุมภัณฑ์ และชำระล้าง ความชั่วร้ายได้ แต่หลังจากสงครามครั้งนั้น แก้วโลมา ก็ได้แตกออกเป็นสามส่วน และถูกนำไปซ่อน ไว้ในที่ต่างๆ ทั่วพื้นป่า เพื่อป้องกัน ไม่ให้ตกไปอยู่ในมือของความชั่วร้าย อีกครั้ง
หมายความว่าพวกเราต้องตามหาชิ้นส่วน แก้วโลมาทั้งสามชิ้นให้เจองั้นเหรอครับ
กล้า ถามด้วยดวงตาเป็นประกาย
ถูกต้องแล้ว
จันดินพยักหน้า
มัน เป็นหนทางเดียว ที่จะปกป้องป่า และบางที อาจจะช่วย บรรพบุรุษของเจ้า ที่ถูกพันธนาการ ด้วยคำสาป ของมันได้ด้วย
คำพูดของจันดินทำให้กล้าใจเต้นแรง หรือว่าอาการป่วยของพ่อจะเกี่ยวข้องกับเรื่องนี้
เออเออท่าน แล้วชิ้นส่วนแก้วโลมาที่ท่านว่าเนี่ย มันซ่อนอยู่ที่ไหนบ้างล่ะครับ ช่วยบอกพวกเราหน่อยได้ไหม
อีกรีบถาม
ข้า บอกในเพียงตำแหน่ง ของชิ้นแรกเท่านั้น มันถูกซ่อน อยู่ในถ้ำวารี ที่อยู่ทางทิศตะวันตก ของป่านี้ แต่จงระวังไว้ให้ดี เส้นทางนั้นอันตราย และกุมภัณฑ์ มันต้องส่งลูกสมุนของมัน ไปเฝ้าไว้แน่ๆ
ถ้างั้นพวกเราจะไปตอนนี้เลยครับ
กล้า ตอบอย่างแข็งขัน
ใจเย็นก่อนไอ้หนู การเดินทางครั้งนี้ มันต้องอาศัย ทั้งความกล้า และปัญญา พวกเจ้า ต้องการพันธมิตรมากกว่านี้
ขณะที่กำลังปรึกษาหารือกันอยู่นั้นเอง กล้าได้ยินเสียงเด็กร้องไห้แว่วมาจากอีกทางหนึ่งของป่า เขาและเอกจึงขอตัวจากท่านจันดินและพฤกษาเพื่อตามไปดูเสียงนั้น เมื่อไปถึง เขาก็พบกับเด็กชายเด็กหญิงสองคน อายุรุ่นราวคราวเดียวกัน กำลังนั่งร้องไห้อยู่ใต้ต้นไม้ใหญ่ ท่าทางอิดโรยและหวาดกลัว
พวกเจ้าเป็นใคร มาจากไหนกัน
พวกข้ามาจากหมู่บ้านโน้นน่ะ
เด็กผู้ชายตอบเสียงสะอื้น พลางชี้มือไปทางชายป่าอีกด้าน
พวกข้าหนีออกมา ในหมู่บ้านของข้ามีแต่คนป่วย เป็นโรคประหลาด ไม่มีแรง ตัวซีด นอนสมกันหมดเลย ตั้งแต่มีคน จากในเมืองเข้ามาน่ะ
กล้า กับเอก มองหน้ากันอย่างตกใจ หรือว่านี่จะเป็นฝีมือของนายทุนวิชัยอีก
คนในเมืองที่ว่า ใช่คนที่ชื่อวิชัยหรือเปล่า
กล้าถาม เด็กทั้งสองคนพยักหน้า
ใช่ใช่ใช่ ชื่อนั้นแหละ เห็นเขาบอกว่าจะมาช่วยหมู่บ้านของเรา แต่พอเขามา คนก็เริ่มป่วยกันแปลกๆพวกข้า กลัวเขามาก ก็เลยหนีเข้าป่ามา
กล้าเริ่มปะติดปะต่อเรื่องราวได้ หรือว่ากุมภัณฑ์ มันไม่ได้แค่ต้องการพลังจากน้ำพุ แต่กำลังสูบพลังชีวิต จากผู้คน เพื่อเพิ่มพลังให้ตัวเองด้วย ภัยครั้งนี้มันร้ายแรงกว่าที่คิดไว้มากนะ
ไม่ต้องกลัวนะ พวกข้าจะช่วยเอง
กล้าโอบเด็กทั้งสอง เขามองหน้าเอกอย่างมีความหมาย
เราจะต้องหาทางช่วยคนในหมู่บ้านนั้นก่อน ก่อนที่จะต้องตามหาแก้วโลมา บางทีการช่วยเหลือผู้คนอาจจะเป็นหนทางสู่การตามหาพันธมิตรที่ท่านจันดินบอกก็เป็นได้นะ